คุณทนายเขาบอกว่า เราจะต้องนัดเจรจากับทางนู้นอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร คุณยอดไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ได้ยินแบบนี้ ยอดก็สบายใจไปเยอะเลยค่ะ แล้วนี่ เดี๋ยวคุณเล็กรีบไปไหนหรือเปล่าคะ ไปทานข้าวกันไหมเดี๋ยวยอดเลี้ยงเองค่ะ ถือว่าเป็นการตอบแทนที่คุณเล็ก เป็นธุระเรื่องนี้ให้ค่ะ
วันนี้ อามาผมกลับมาจากเมืองจีนนะครับคงไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
งั้นไม่เป็นไรค่ะ คุณเล็กคะ ก่อนที่จะเข้าไปหาคุณ ฉันเจอเรยานะคะ เขามาทำไมเหรอคะ
เขาก็มาตีโพยตีพายอาละวาดใส่คนนู้นทีคนนี้ทีครับ ตามประสาเขา ไม่มีอะไรหรอกครับคุณยอดอย่าไปคิดมากเลยนะครับ ต่อไปนี้เขาจะมายุ่งวุ่นวายอะไรคุณยอดอีกไม่ได้แล้ว เรากับเขาอยู่คนละโลกกันแล้วครับ
จริงเหรอคะ แล้วลูกของเขาล่ะคะ ยอดเอง ยังอยากอยู่กับลูกของยอดเลย แล้วคุณเล็กไม่คิดบ้างเหรอคะ ว่าผู้หญิงคนนั้น เขาก็คงอยากอยู่กับลูกเขาเหมือนกัน
คุณกลับไปได้แล้วนะ แล้วถ้าจะมาที่นี่อีกก็มาเพื่อรักษา อาการของคุณเนี่ยมันต้องรีบรักษา
คุณเยาวยอดครับ ผมทนายสิทธิโชคที่จะมาดูแลเรื่องลูก เราเข้าไปข้างในดีกว่าครับ คุณเกียรติกรรออยู่
แกคนเดียวเลยอียอด หรือว่า มันจะแย่งลูกจากผัวเก่า
ฮัลโหลคุณโทรมาทำไม
ทำไมอียอดมันถึงมีสิทธิ์แต่ฉันไม่มี ฉันถามหน่อยฉันกับมันต่างตรงไหนฮะทำไมคุณถึงช่วยมันแต่คุณไม่ช่วยฉันอะ คอยดูนะ ฉันจะไปเอาลูกคืน
เดี๋ยวนะ ที่คุณเมาหรือเปล่า คุณจะทำอย่างนั้นได้ยังไง
ทำไมจะทำไม่ได้ ในเมื่อคีตก็เป็นลูกของฉันเหมือนกันน่ะ
คุณลืมไปแล้วเหรอ คุณเป็นคนยกตีน้อยให้กับพวกเราเองแล้วคุณก็หมดสิทธิ์ความเป็นแม่ตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ไม่หมด จะหมดได้ยังไง แล้วทำไมอียอดมันถึงทำได้ล่ะมันถึงมีสิทธิ์เรียกร้องลูกมันกลับคืนมาได้ทั้งที่มันก็ทิ้งลูกมันไปเหมือนกันน่ะทำไมอ่ะ
นี่ คุณคงไปรู้อะไรมาใช่ไหม คุณเห็นคุณยอดเขาทำแบบนั้นคุณก็เลยจะทำบ้างเหรอ ผมจะบอกอะไรให้นะ ที่คุณทำเนี่ยคุณแค่ต้องการจะเอาชนะ คุณไม่ได้ทำเพราะว่าคุณรักลูกหรอก
คุณจะด่าฉันยังไงก็ได้นะ ฉันเป็นแม่นะแล้วคุณเป็นคนประเภทไหนฮะมีสิทธิ์มาประณามคนเป็นแม่ว่าไม่รักลูกตัวเองอะ
หรือคุยกับใครอาติเล็ก
คุยกับ เรยาครับอามาเขา จะมารับตีน้อยคืนนะครับ
มารับอาติน้อยเหรอ วันนี้ แกจะบ้าเหรอแกก็รู้ว่าแกไม่มีสิทธิ์
ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าสิทธิ์ของคนที่นั่นมันเป็นยังไง ฉันเป็นแม่นะยังไงฉันก็มีสิทธิ์
จะเอาแบบนี้ใช่ไหม จะหัวหมอใส่กันใช่ไหม ได้ งั้นเรียกตำรวจมา เรียกนักข่าวมาด้วยก็ได้ จะได้ไลฟ์สดให้คนทั้งประเทศเขาเป็นคนตัดสิน ว่าแกน่ะ มีสิทธิ์ไหม เอาไหมล่ะ กล้าไหม ไม่กล้าเหรอสิ ก็แง่ล่ะ กำลังขึ้นหม้อ เป็นไฮโซให้คนนับหน้าถือตาไปทั่วเรื่องอะไรจะมาประจานความชั่วช้าของตัวเองทำไมล่ะ จริงไหม ทีนี้เข้าใจหรือยัง ว่าทำไม แกถึงไม่สมควรได้รับสิทธิ์ความเป็นแม่ ถ้าจะให้เลือกระหว่างชื่อเสียง กับลูกแกยังไม่เลือกลูกของแกเลย
เพราะแกคนเดียวเลยอียอด
มาจะกลับมาทำไมไม่บอกล่ะคะ หนูจะได้ไปรับที่สนามบิน
จะไปรับอัวให้วุ่นวายทำไมฮะ ทำนี่ก็อัวไม่เคยกลับมาจากเมืองจีน อ่ะ แล้วนี่ทุกคนหายไปไหนกันหมดแล้วฮะอาหมวยใหญ่
พี่ใหญ่กำลังกลับมาค่ะ ส่วนคุณดีไปดูบ้านที่ทองหล่อ เดี๋ยวก็คงจะมาเหมือนกัน
อ๋อ อาคำแก้วล่ะ มีคนส่งข่าวบอกมา ว่าอีเนี่ย หายดีแล้ว และอีไปไหน
คุณคำแก้วกลับเชียงดาวไปแล้วค่ะ
เชียงดาว แล้วอีจะกลับมาเมื่อไหร่
คุณคำแก้วเธอคงไม่กลับมาแล้วครับมา เธออยากกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดนะครับ
ตอนที่อ้วไม่อยู่ คงเกิดเรื่องขึ้นมากมายสิท่า เดี๋ยวใครก็ได้ ช่วยเล่าเรื่องทั้งหมดให้อ้วฟังหน่อย อะไรกันอ้วไปแค่เดือนเดียวมีเรื่องมากมายขนาดนี้เลยเอาหมวยใหญ่
ใช่ค่ะม้า แต่อีเวนต์ใหญ่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องที่ยายแขกบุกมาอาละวาดม้ารองนี่แหละค่ะ
และอายาหลิงอีเป็นยังไงบ้าง
ก็จากที่เคยเก็บตัวอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เก็บตัวหนักเข้าไปอีก คนในบ้านมีกันเป็น10แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีแค่อาเง็กคนเดียวนะคะ ที่จะเจอม้ารองได้ อาเง็กเล่าว่าวันๆก็เพ้อถึงแต่อดีตเก่าๆนะคะ
เวรกรรมแท้ๆ อีนางแขก มันร้ายยิ่งกว่างูพิษ รู้อย่างนี้นะว่าสั่งให้อาติเล็กอะทำร้ายมันมากกว่านี้ซะอีก
ช้าไปแล้วล่ะค่ะม้า ตอนนี้น้องเล็กคงไม่มีอารมณ์จะไปยุ่งกับยายแขกหรอกค่ะ ลำพังเรื่องคุณยอดก็วุ่นวายมากพอแล้ว
อายอดเป็นอะไร
คุณยอดกำลังจะขอสิทธิ์เลี้ยงดูลูกคืนจากสามีเก่านะคะ น้องเล็กก็เลยไปช่วยจัดการให้
เดี๋ยว อายอดมีลูกมีผัวแล้วเหรออาหมวยใหญ่
อ้าว นี่มาไม่รู้หรอกเหรอคะ คุณยอดเคยแต่งงานแล้วก็มีลูก ตั้งแต่สมัยเรียนจบจากอเมริกาใหม่ๆแล้วล่ะค่ะ
คุณทำแบบนี้ทำไมอะฮะ
ก็เพื่อให้คุณรู้ไง ว่าฟ้าไม่ใช่ของเล่นของใคร ถ้าฟ้าจะอยู่ในเกมฟ้าต้องเป็นผู้เล่นไม่ใช่คนถูกเล่น
สำหรับใครที่ดูละครเรยาจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube ช่อง 8 นะครับผม